สวัสดีครับ วันนี้เราชาวสาธิตวิทยุนะครับ มานำเสนอนะครับมิกเซอร์ที่เข้ามาใหม่ ALLEN & HEATH QU16 นะครับของมาทั้งหมด34 ตัว แต่ตอนนี้เราจะทดสอบส่งมอบลูกค้าก่อน 6 ตัวนะครับ แล้วก็มี MIDAS M32R LIVE นะครับ อีก 1 ตัว ครับผม 1 ชุดนะครับ อันนี้เราจะมาทดสอบกันนะครับ ว่าเครื่อง 6 ตัวที่ส่งให้ลูกค้า QU16 ใช้ได้นะครับ ทดสอบกันนะครับ เป็น digital mixer นะครับ ALLEN & HEATH QU16 สินค้ามาทั้งหมด 32 ตัว 34 ตัว ดังใช้ได้ทุกเครื่องนะครับ วันนี้วันที่ 30 กรกฎาคมนะครับ นี่ปฏิทินวันที่ 31 ของวันพรุ่งนี้ นะครับ เดี๋ยวเรามาดูไอ้เครื่องนะครับเป็น MIDAS M32R LIVE นะครับ อีกเครื่องหนึ่งที่ส่งวันนี้นะครับ เรียกว่าจัดกันแน่นๆเลยนะครับสำหรับร้านสาธิตวันนี้ สินค้าใช้ได้ทุกตัวนะครับสัญญาณดังทุกตัว สนใจก็มาชมสินค้ากันได้นะครับ ที่ร้านสาธิตวิทยุนะครับ เรามีให้เลือกกันทุกรูปแบบนะครับของเครื่องเสียง ครับผมสำหรับวันนี้นะครับ ก็ขอบคุณนะครับ สำหรับการรีวิวครั้งนี้ ALLEN & HEATH QU16 นะครับ มารับชมกันได้ที่ร้านสาธิตวิทยุขอบคุณมากครับ